วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก
นะครับ พระติดใช่ไหมครับ เอ้าแก้วกะลาขันโอ่งก็เป่าลูกโป่งโอ่งกะลาขันแก้ว เอ้าแก้วกะลาขันโอ่งเอ้าเป่าลูกโป่งโอ่งกะลาขันแก้ว เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกมั่วหลายคนเลยกันนะทำไมไม่เหมือนในแบบนะ ฮะโอ่งมันทำยังไงโอ่งมันย่อลงไปใช่ไหมแต่กินคนมีสตางค์เอาหัวหินหินคนมีสตางค์ไทยจีนฝรั่งมานั่งชมวิวไทยจีนฝรั่งละมานั่งชมวิวเอ้าแก้วกะลาพูดด้วย พูดด้วย แก้วกะลาขันโอ่งเอ้าเป่าลูกโอ่งโอ่งกะลาขันแก้วเอ้าแก้วกะลา เป่า โอ่ง หัวหินและเป็นถิ่นที่หอย หัวหินและถิ่นคนมีสตางค์ไทยจีนฝรั่งเรามานั่งชมวิวไทยจีนฝรั่งทั้งนั้นนั่งชมวิวเอ้าเจ้ากะลาขันโอ่ง เป่าโอ่งโอ่งกะลาขันแก้วพูดด้วย สุดยอดไปเลย ที่ปูปลากุ้งฝอยหินย้อยปะการัง หัวหินถิ่นคนมีสตางค์ หัวหินละถิ่นคนมีสตางค์จีนไทยฝรั่งละมานั่งชมหอยและจีนไทยฝรั่งมานั่งชมวิวเอ้า เดี๋ยวเป็นถิ่นที่หอยปูปลาหินย้อย ปะการัง หัวหินถิ่นคนมีสตางค์หัวหินถิ่นคนมีสตางค์ไทยจีนฝรั่งละมานั่งชมวิวไทยจีนฝรั่งมานั่ง เอ้า เนี่ยพอตัดนกหวีดปุ๊บเธอก็ฟังเพลงต่อ ใครที่อยู่ใกล้หอประชุมปิดไฟหอประชุมด้วยครับปิดไฟหอประชุมด้วยมาส่องแสงมารบกวนแบล็คไลท์ครับ ซูลูแซมบาลู ซูลูมาชิกา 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 อินเดียสการีเต้นวงในเต้นวงในกา ซูลูแซมบาลู ซูลูมาชิกา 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 เจ้าที่ค่ายครับปิดไฟหอประชุมด้วยครับ เด็กไม่รู้จุดครับ อินเดียสการี ยูซาฟริกา ซุม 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 ซุมบาซุม ซุมบาซุมเฮ้ยเป็นท่าแล้วซุมบาซุมเฮ้ยเป็นท่าแล้วซุมบาซุม อินกันยามากันยามาอินบู อินกันยามากันยามาอินบู อาเว อาเวอินบู ซุม ซุมซุมซุม ซุม ซุม ซุมซุมซุม ซุม ซุม ซุมซุมซุม โซโลแซมบาโล โซโลมาจิกา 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 อินเดียสการี ยูซาฟริกา อินกันยามากันยามาอินบู อินกันยามากันยามาอินบู อาเว อาเวอินบู อาเว อาเว อาเวอินบู ลาตุลิลู ลาตุลิลูลาตุมลังลูลังทำ รอบลูกรองตรงไรปุย รอบลูกรองตรงไรปุย อินกันยามากันยามาอินบู อินกันยามากันยามาอินบู อาเว อาเว นบู ซูโลแซมบาโล ซูโลมาชิกาเต้นออกเลยครับซูโลแซมบาโล ซูโลมาชิกาซูโลมาชิกา ซูโลมาชิกา อินทิราสักการี สุสาพิกา ซูโลแซมบาโล ซูโลมาชิกา ซู โลมาชิกาทหารเสือเก็บไปทหารเสือเก็บไป เอาปลั๊กออกก่อน ตบมือเข้าจังหวะครับตบมือเข้าจังหวะคาราบาว ตบมือเข้าจังหวะครับ ตบมือดังๆสมกับวีรชนบางระจัน ขอเสียงปรบมือเข้าจังหวะดังๆหน่อยครับ ดีมาก ช่วยเจม หยอดน้ำมันได้แล้วมั้ง โอเคครับปรบมือให้พี่กิตก่อนและพี่เศษทั้ง20เลยครับ เปิดไฟได้แล้วครับ สุดยอดมากยิ่งใหญ่อลังการสมงานสร้างของเบญจมราชรังสิตโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในแปดริ้ว ท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและผู้ติดตามกองตรง รถท่านประธานนะครับท่าตรงครับ เรียนเชิญประธานกล่าวเปิดเลยครับ ไมค์ของไมค์ด้วย
สดุดี มหาราชินี ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเพลงมาร์ชเบนให้ ลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดนะคะ สามัคคี ใจ รวมจิตใจ ผูกพันไมตรี เบญจมา งามงามสง่า การศึกษา ต้องเทิดไทยศรี เราทั้งหลายพร้อมใจร่วมไมตรี การให้ดีการฉลองมโหฬาร ทุกคนขอบูชา เราทุกคน อาจารย์ และเป็นสุข เบิกบาน ชัยโย
ละนึกถึงเธอ มา พี่นอนละนึกละนึกถึงเธอ มา บอกกติกานิดนึงพอถึงนี้ปุ๊บ บานพี่นอนคำนึงละนึกถึงเธอ แล้วว่าจะทำให้ช่างและมวยงง ดอก ดีมากดีมากลูกดีมากนั่งก่อน พวกนี้นั้นใครคนสวยคนหล่อเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ให้อย่าไปต่อและคนที่ให้ผู้ติดตามสองท่านตัดสินได้ว่าใครจะเป็นผู้ถือพุ่มฉลากนะครับให้เวลาท่านตัดสินใจ3 ชั่วโมงครับ ตัดสินว่าใครงดงามผู้ติดตามช่วยไปยืนคู่กันไปยืนคู่กัน ล่ะ
สีชมพูเสื้อสีชมพู
เสื้อสีชมพูเอาไป อ่ะเหลือผู้หญิงหนึ่งคนครับผู้หญิงหนึ่งคนที่สวยสุด ใครครับผู้หญิงสวยสุดคนไหนครับ คนไหนครับ กระโปรงนี่ใช่ไหมครับ หนูสวยมาก ที่เหลือต่อท้ายครับต่อท้าย ไอ้หนูหันหน้าไปอย่างนี้จะหมุนตามเข็มนาฬิกาเอามาต่อท้ายนี้ต่อท้ายนี้ต่อท้ายนี้ เอาพุ่มฉลากกับพวงมาลัยนะ ทีนี้เพิ่มต้องเพิ่มต้องเพิ่ม เอาครับตัวแทนห้องที่อ้วนที่สุดในแต่ละห้องเชิญเลยเชิญเลยเชิญด่วน เชิญเลยเชิญเลยเชิญด่วนเอาคน
โอ้ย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 โอ้
ตบเข่าเอา
ย
โถที่สามหนุ่มรูปหล่อเบญจมาครับโอ้ โห พวงมาลัยเจ้าเอ๋ยจะแห่เลยไปสองสาม สองสามพวงมาลัยเจ้าเอ๋ย ไปที่ทางใด คนรักเขายืนรออยู่ ที่ยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไร พวงมาลัยเจ้าเอ๋ยจะแห่เลยไปที่ทางใด
อะไร จะเลยไปที่ทางใด
ถ้าคนรักเขายืนรออยู่
เอาคนรักเขายืนรออยู่
ที่ยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไร
ยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร
แต่เลยจะแห่เลยไปที่ทางท่านี้ก็ลีลากวาดน้ำนะครับพวงมาลัยเจ้าเอ้ยเปลี่ยนท่าแล้วครับท่านี้นะครับท่าเซิร์งบั้งไฟนะครับจากสุรินทร์นะครับ คนรักเขายืนรออยู่
เอาคนรักเขายืนรออยู่
ที่ยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไร
ยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร
แม่วนแล้วไปได้หนึ่งก็ลำกลางนะครับผู้หญิง
ลำกลางกับผู้หญิง
ลำกลางนะครับเป็นผู้หญิงวนแล้วพอได้สามรอบแล้วก็จะมอบพวงมาลัย มองไปที่ประธาน
สองมองไปที่ประธาน
แล้วก็ทำตาหวาน ส่งให้ประธานไป ส่งที่มือครับส่งที่มือครับ เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักนาฬิเกเอาเฮเวลาลบกันเนาะ